ถึงได้ทุกคน ได้ ได้
พี่มานะมาเลยครับ
ทุกอันก็ต้องไปอันนั้นอยู่
แต่ละจุดๆนะครับ จะเป็นของอะไรครับเดี๋ยว ที่ของเราจัดอยู่
ของแห้งยังชีพไปเอาต่อนะครับจะได้เผื่อไว้ตรงนี้
มาดีการตรงนี้ครับ
มาพร้อมทีมงานด้วยนะครับ เอาให้เสร็จทีละสองแถวก่อนนะครับ
ช่วยแจกคนหนึ่งเข็นอีกสองคนช่วยแจก ข้าวก็นี่ได้แล้ว
นี่ได้ นะครับแล้วก็อยู่ที่ชลบุรีนะครับก็ได้ทราบว่าจากข้อมูลเนี่ยณปัจจุบันเองเนี่ย แม้ชลบุรีจะมีผู้ติดเชื้อนะครับในช่วงลำดับเรียกว่าต้นๆของประเทศในช่วงนี้นะครับแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากคลัสเตอร์ใหญ่ๆตามโรงงานนะครับซึ่ง นโยบายของคณะกรรมการ ติดโรคติดต่อเนี่ยของท่านผู้ว่าที่เป็นประธานเนี่ยท่านก็ได้ดำเนินการในการทำ Bubble and Seal นะครับหมายความว่าผู้ที่ติดเชื้อเนี่ยก็กันออกไปนะครับผู้ที่ยังไม่ติดเชื้อก็สามารถจะทำงานได้แต่ก็จะอยู่ในรูทที่ซีลเอาไว้ไม่ให้ออกไปนอกพื้นที่นะครับแล้วก็ในส่วนของประเด็นในเรื่องของจำนวนเตียงนะครับทั้งเตียงที่อยู่ในโรงพยาบาลเองทั้ง Hospital เองนะครับทั้ง Home Isolation อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ทราบว่ามีอยู่ประมาณ 15,000 นะครับ 15,000 เตียง
ครับก็มาทำกิจกรรม นะครับแล้วก็ครอบครัวงามพิเชษฐ์ ก็มาร่วม นะครับในการบริจาคข้าวสาร ถุงละ5 กิโล500 ถุงกับ มีผู้มาสมทบ ไข่ไก่ 4,000 ฟองให้4 เขตไปแจกกันถึงครอบครัว นะครับที่มีปัญหาในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บ อันนี้เราก็จะทำไปเรื่อยๆเป็นระยะระยะ จนกว่า เราจะฉีดวัคซีนได้ทุกคน และเศรษฐกิจจะดีขึ้น พวกเราจะต้องร่วมมือร่วมใจกัน ในความรักความสามัคคีกัน เพราะว่าพัทยานี้ เป็นเมืองท่องเที่ยวระดับ